สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมจะมารีวิว เครื่องซักผ้านะครับ เป็น ยี่ห้อ LG นะครับ รุ่น Smart Inverter นะครับ12 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Inverter นะครับ มันมีตั้งแต่ 9 กิโลนะครับ ยัน 16 กิโลหรือประมาณนี้ครับ แต่ผมเลือกเพิ่งซื้อมานะครับ เป็น 12 กิโลนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ LG ถามว่าตัวนี้เป็น dump เขาเรียกว่า turbo drum ด้วยนะครับ ประหยัดพลังงานมากแล้วก็ประหยัดเสียงเงียบมากแล้วก็ ประหยัดสุดๆนะครับ เพราะว่าที่บ้านพ่อผมอ่ะก็ใช้เหมือนกันแล้วผมก็ ย้ายบ้านมาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วผมก็ลองซื้อมาใช้นะครับ เพราะว่าที่บ้านก็ติดใจ ตัว LG ตัวนี้อยู่นะครับ แต่ใช้เป็นรุ่นเก่าแต่ระบบ น่าจะเหมือนกันเดะเลยนะครับ ผมซื้อมานะครับทาง LG นะครับ หรือทางทุกค่ายนะครับ เขาไม่มีการติดตั้งให้หรอกครับเขามาเขาก็วางเหมือนทุกที่อยู่แล้ว เราก็ต้องมาเดินสายท่อน้ำเอาเองครับ แล้วก็หาต่อปลั๊กไฟนะครับ ตอนซื้อมานะครับก็ ขาตั้งนะครับ ขาตั้งเครื่องซักผ้าเขาจะไม่แถมมาครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ อย่าไปว่าเซลล์หรือว่าอย่าไปว่า คนขายนะครับ มันเป็นชิ้นส่วนที่ต้องซื้อต่างหากนะครับ แต่เนี่ยผมซื้อมาในเน็ตก็ประมาณ 300 400อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าซื้อขาของเขา ก็ได้นะครับ ขาของ LG เขาก็มีขายต่างหากแล้วขาเขาก็แข็งแรงกว่านี้ด้วยนะครับ มันคงกว่านี้นะครับ อันนี้ผมซื้อใส่เอง ตัว 12 กิโลผมใส่ขาธรรมดา ขาจีนนะครับได้นะครับ ท่อตัวนี้ที่ให้มานะครับ ท่อเขามันหดได้นะครับ หดได้ยืดได้ประมาณ เป็นเมตร ประมาณเมตรหนึ่ง นี่ผมก็ต่อท่อน้ำทิ้งลง ท่อน้ำทิ้งที่บ้านเลยนะครับ จะบอกว่าระบบอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่นะครับของ LG นะครับ ก็ใช้งานทั่วๆไปเหมือนกับ ง่ายๆนะครับ ใช้งานทั่วๆไป แต่ผมจะเปิดฝามาให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับผงซักฟอกเขาก็จะมีบอกนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม จะบอกว่าผงซักฟอกนะครับ ก็ผมจะใส่เน้นประมาณ 3-4 ช้อนนะครับ ส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้นะครับ ตัวเราเติมน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ให้เต็มตรงช่องแม็กนะครับ ตรงช่องให้ล้นพอดีนะครับ มันจะไปตัดใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มตอนที่เหลืออยู่น้ำสุดท้ายนะครับ ตัวฟ้าตัวนี้มันจะดีดไปใส่นะครับ แต่ตอนปั่นน้ำแรกน้ำสองนะครับ มันก็ยังคงอยู่นะครับ มันจะดีดเทตัวลงไปในน้ำสุดท้ายนะครับ ที่จะปั่นเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ อันนี้ทั่วไป ระบบของ LG ตัวเนี้ยตัวกรองนะครับ ก็จะมีอยู่สองฝั่งเหมือนเดิมนะครับ ตัวกรองเนี่ยครับตัวกรองมันจะมืดหน่อยครับในสองฝั่งตัวนี้นะครับ เราก็สามารถแกะออกมา แล้วใช้ไปบ่อยๆต้องแกะออกมาล้างนะครับ มันจะมีตัวกรองไม่ว่าจะเป็น ขนแมวขนสัตว์ หรืออะไรก็แล้วแต่ฝุ่น เนี่ยอันนี้ผมจะลองเริ่มซักให้ดูนะครับ ทำไมของผมถึงติดอะไรอย่างนี้เยอะแยะด้วย <laughs> ผมไปเอา หาแผ่นเคลือบใสมาติดเล่นๆไว้เพราะว่า เลี้ยงแมวนะครับแมวชอบขึ้นไปปีนเดี๋ยวเป็นรอย ก็เลยติดกันไว้นะครับอันนี้ผมจะลองซักจริงเลยนะครับว่าวิธีขั้นตอนมันง่ายมากแล้วก็ มันง่ายจริงๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยกดเครื่องซักผ้าหรือว่าจะลองกดดูนะครับขั้นตอนที่จะบอกว่าไม่ซับซ้อนนะครับผมถึงเลือกมาใช้ LG นะครับใครๆก็ ซักได้นะครับนะครับกดตัว power 1ทีนะครับ ช่องนี้นะครับ จะเป็นช่องของระดับการซักนะครับภาษาไทยก็เขียนไว้ เราก็เลือกปานกลางไปก็ได้ครับ normal นะครับ อันนี้ดังเสียงดังก็คือเสียงเตือนนะครับว่าจะดังขนาดไหนเราอยู่ไกลเราก็ เครื่องซักผ้าปั่นเสร็จเราค่อยมาเอาผ้าออกอะไรเงี้ยครับระดับน้ำต้องกดให้มันนะครับต้องกดให้เครื่องเขานะครับ เราดูนะครับว่าเราใส่ผ้าล้นเปล่าถ้าใส่ผ้าเยอะแบบผมเนี่ยก็9กับ10ไปเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็ ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นออโต้มันจะเชื่อมกับตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือล้างต่อรอบนะครับ ผมก็ให้มันเป็น2แล้วกันอันนี้ตัวนี้จะบอกว่าเป็น1ชั่วโมงถ้าเรากะทำตัวเนี้ยครับตัวซักอะว่าให้เป็นกี่รอบแล้วก็ตัวนี้นะครับระดับน้ำมันก็จะเชื่อมไปที่กี่ชั่วโมงมันก็จะบอกมานะครับ ส่วนการสปินนะครับเขาเรียกว่าการปั่นหมาดนะครับ ส่วนมากนะครับถ้าไม่ได้ซักแบบ advance นะครับก็เลือกเป็น ปั่นกลางนะครับ ผมก็เลือกเป็นปั่นกลางตัวนี้ก็ซักแบบทั่วไปผ้าขนสัตว์เครื่องนอน ผมจะเลือก ง่ายๆผมจะเลือกแบบว่าซักแบบ ธรรมดา normal แล้วผมจะไม่กดเลยมากตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าโปรแกรมมันนะครับโปรแกรมว่าคุณต้องการเพิ่มการซัก นอกเหนือจาก1ชั่วโมงหรือไม่หรือว่ามีซักด่วนนะครับซักด่วนก็จะประมาณ20นาทีประมาณนี้มีล้างพิเศษล้างถังซักนานๆเราก็ต้องล้างถังซักมั่งนะครับ เรียบร้อยเรากดตัวนี้นะครับ ตัว play นะครับหรือตัว start นะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับมีกะชั่งน้ำหนักด้วยนะครับมันกะให้เราก่อนนะครับว่าน้ำหนักเกินที่มันจะรับไหวไหมเนี่ยครับมันก็จะกระพริบ ไม่ต้องไปกลัวนะครับว่าเอ้ยทำไมมันไม่น้ำไม่ไหลอีกทีมันต้องรอนะครับ มันตวงน้ำหนักของผ้าที่อยู่ในเครื่องซักผ้าก่อนนะครับว่าจะได้หรือไม่นะครับ มันตวงให้ก่อนนะครับคือมันต้องรอนะครับเนี่ยครับ มันก็จะกะน้ำหนักว่ายังไงปั่นมายังไง น้ำหนักหนักขนาดไหนนะครับมันจะได้เอาน้ำลงถูกนะครับแล้วก็ มันจะเหมือนง่ายๆมีเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับว่าระดับน้ำหนักขนาดนี้ปั่นยังไงนะครับหรือปั่นไม่ได้นะครับ มันก็จะดังติ๊ดทีหนึ่ง คือต้องใช้เวลานะครับ ไม่ใช่ว่าเครื่องเสียนะครับ อย่าไปตกใจนะครับ นี่ครับน้ำไหลละ นี่ครับ ก็ปกติทั่วไปนะครับ ก็จะไหลมา พร้อม แฟบนะครับที่เราใส่ไว้ คือไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ แฟบที่ต้องไปใส่ในรางนะครับ คือเราใส่ ตามเสื้อผ้าก็ได้นะครับ เราเทลงไปเลยเป็นแฟบเหลวนะครับ หรือแบบไหนก็ได้นะครับ สังเกตนะน้ำยาปรับผ้านุ่มมันก็ไม่ลงมาด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ มันจะถูกตัดถูกเทนะครับ ในช่วงน้ำสุดท้ายนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ 12 โลนะครับของ LG นะครับ เรามารีวิวให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ลองปั่นดูนะครับ สังเกตนะครับว่าเสียงค่อนข้างที่จะ เงียบนะครับ เห็นไหมครับ บอกแล้วว่าแมวชอบขึ้นไปอยู่บน เครื่องซักผ้านะครับเนี่ยครับปั่นเสียงจะเงียบมาก